เป็นโมเมนต์สุดน่ารักที่ทำเอาแฟนๆ ใจฟูอีกครั้งสำหรับคุณแม่คนสวย แมทภีรนีย์ คงไทย ที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอด ล่าสุดเธอได้ควงสามีหนุ่ม เฟม ภีมเดช ห่วงญาติ ไปเที่ยวประเทศจีนด้วยกันแบบสองคนสามคน เพราะมีเจ้าตัวน้อยในท้องร่วมทริปด้วย นี่ถือเป็นครั้งแรกที่แมทภีรนีย์เดินทางไปประเทศจีน และเธอก็ได้แชร์ความประทับใจผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า จีนครั้งแรก ดีไปหมด มามีชอบมากๆ ด้านคุณสามีเฟม ภีมเดชก็ไม่แพ้กัน โพสต์ภาพและแคปชั่นเก๋ๆว่า one plus two equals genetical three ยิ่งทำให้แฟนๆ แอบยิ้มตามในความหวานของคู่นี้ แม้จะโฟกัสวิวสวยๆ ของประเทศจีน แต่เชื่อว่าหลายคนกลับโฟกัสไปที่ความสดใสของว่าที่คุณแม่คนสวย ที่ถึงแม้ท้องโตใกล้คลอด แต่ก็ยังคงสวยเปล่งปลั่ง ดูไม่โทรมเลยแม้แต่นิดเดียว งานนี้แฟนๆ แห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆ พร้อมอวยพรให้คุณแม่แมทภีรนีย์และคุณพ่อเฟม ภีมเดช เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว ด้วยความสุขและความอบอุ่นค่ะ